สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเดียนะคะ วันนี้เดียจะมาสอนวิธีใส่หลอดไฟสำหรับเจ้า ZX10 ปี 2016 นะคะ ซึ่ง ZX10 เนี่ยจะใช้ขั้ว H7 ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟของ Philips เป็นขั้ว H7 นะคะ วันนี้เรามาดูวิธีใส่กันเลยค่ะ แรกนะคะก็บิดแฮนด์ไปทางซ้ายมือของเรา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรฝาของโคมหลอดไฟนะคะ หมุนไปทางซ้าย แล้วมันจะ หลุดออกมาเสียบได้ดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมาค่ะ ดึงฝามันออกมานะคะ ดึงฝาเสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็นปลั๊กนะคะ ให้ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กออกมา นี่ค่ะปลั๊ก พอถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บ จะเห็นลวดตรงนี้นะคะ ลวด ดันเข้าไปแล้วกดลงค่ะ ดันเข้าไปแล้วพอดันขั้วออกมาปุ๊บจะอย่างนี้นะคะ จะสามารถดึง ขั้วดึงหลอดไฟออกมาได้เลย นี่ค่ะ นะคะ เป็นของ Philips ซึ่งหลอดไฟเดิมของ ZX10 ก็จะเป็น ขั้ว H7 อยู่แล้ว สามารถใส่ด้วยกันได้เลยไม่ต้องแปลงโคมไม่ต้องดัดแปลงอะไร เวลาใส่นะคะ ก็ตั้งเป็นมุมนี้นะคะ อันนี้ตั้งขึ้น แล้วก็ใส่
And play that Blink 182 song
เข้าไปเลย
beat to death in Tucson.
จะรู้สึกแบบอย่างนี้ แล้วก็
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down
กดลวดค่ะ กดลงไปให้มันเข้าล็อก
No call.
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊ก
Hotel bar and I can't stop.
เสียบปลั๊กง่ายๆเลยเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วปิดฝา
Can't stop.
หมุนไปทางขวาเรียบร้อยตอนนี้เรามาดูแสงไฟของเจ้าตัวนี้นะคะ ZX10
I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. No, we ain't ever getting older. No, we ain't ever getting older.
โอเค ว่าคลิปที่แล้วไปรีวิวเจ้าตัว S พันมานะคะ วันนี้ก็มารีวิวตัว ZX10 ให้ ก็ยังไงใครที่สนใจหลอดไฟตัวนี้สามารถติดต่อซื้อเราที่เพจได้เลยนะคะ มีจำหน่ายอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
We ain't never getting older.
Judie มองข้างหน้าแล้ว
No, we ain't ever getting older.
We ain't ever getting older.
No, we ain't ever getting older.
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 No, we ain't ever getting older.
No, we ain't ever getting older.
Yeah. No, we ain't ever getting older.